ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาครับเป็นการดวลกันอีกหนึ่งเกมระหว่าง Dallas Wings กับ New York Liberty ครับ ซึ่งผลงานการพบกันเมื่อ สอง วันที่แล้วชัยชนะตกเป็นของทีมเยือนอย่าง New York Liberty ครับทีมอันดับหนึ่งในสายครับจบไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยห้าต่อเก้าสิบเอ็ด โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเบรนนาสจวตครับฝั่งนิวยอร์ก ยี่สิบเจ็ด แต้ม สอง รีบาวด์ สอง แอสซิสต์เสริมด้วยจงโจนส์ครับ สิบเก้า แต้ม ห้า รีบาวด์ สอง แอสซิสต์ส่วนสาวสวยแชมป์สามคะแนนอย่างซาบีนาโยเนสกูครับทำดับเบิลดับเบิล สิบสี่ แต้มกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์ครับสุดท้ายลิเบอร์ตี้เอาชนะไปได้แบบสบายครับ โดยผู้แพ้อย่างดัลลัสวิงครับก็มีแค่เอริเกโอกุนบาวาเล่เท่านั้นครับ ยี่สิบสาม แต้ม สาม รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์เสริมด้วยฟอร์เวิร์ดตัวเก่งของทีมนาตาชาโฮเวิร์ดครับ ยี่สิบเอ็ด แต้ม สอง รีบาวด์ สาม แอสซิสต์ส่วนเซนเตอร์อย่างเทราแมคคอวานช่วยกดอีก สิบเอ็ด แต้ม หนึ่ง รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์แต่ภาพรวมดัลลัสวิงครับก็ไม่สามารถสู้และต่อกรกับนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ได้ครับ ก็แพ้คาบ้านไปแบบค่อนข้างจะขาดลอยครับ โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ของทั้งสองทีมฝั่งเจ้าบ้านดัลลัสวิงครับน่าจะเป็น line-up เดิมทั้งหมด เป็นเจฟซี่เชลดอนในตำแหน่ง point guard ดวลกับจอมเก่าอย่างคอนดี้วานเดอร์สลูทตำแหน่งนี้แน่นอนครับวานเดอร์สลูทถือว่าดูดีกว่าชัด ส่วนผู้เล่น shooting guard เบอร์ยิง สาม แต้มฝั่งเจ้าบ้านเอริเกโอกุนบาวาเล่ครับพอฝากผีฝากไข้ได้แค่คนเดียวครับดวลกับแชมป์สามคะแนนอย่างซาบิดาโยเนสกูครับตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีมีดีกันคนละอย่าง โดยผู้เล่น small forward ครับซาตูซาบารีช่วยทั้งเกมรุกเกมรับครับดวลกับเบนิจาลานี่ครับส่วนตัวชอบการเล่นของเบนิจาลานี่มากกว่า และผู้เล่นในตำแหน่ง power forward ครับช่วยวงในค่อนข้างดีครับช่วงหลังนาตาชาโฮเวิร์ดก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักให้กับทีมครับแต่ต้องดวลกับอดีต เอ็ม วี พี Final อย่างเบรนนาสจวตครับก็ต้องพูดตามตรงว่าเบรนนาสจวตถือว่าเก่งกว่าครับ โดยทีราแมคควานยังคงยืนประจำการใต้แป้นตำแหน่งเซนเตอร์ให้กับดัลลัสดวลกับจงโจนส์ครับตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีครับรีบาวได้ใกล้เคียงกันครับ ไปดูผู้เล่นของทั้งสองทีมครับที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก เจ้าบ้านครับดัลลัสวิงประกอบไปด้วยเจสซี่เชลดอนเอริเกโอกุนบาวาเล่สตูซาบาลีนาตาชาฮอเวิร์ดและเทียร่าแมคคาวาน ส่วนนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับประกอบไปด้วยคอตนี่วานเดอร์สลูทซาบีนาโยเนสกูเบนิจาลานีเบรนนาสจวตและจงโจนส์ครับ โดยเจ้าบ้านดัลลัสวิงชนะ เก้า แพ้ไป ยี่สิบเจ็ด เกมครับ ก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วในฤดูกาลนี้ครับ ส่วนนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ชนะ สามสิบ เกมแพ้แค่ หก เกมเท่านั้นครับ และนิวยอร์กลิเบอร์ตี้เองครับเป็นทีมที่มีสถิติดีที่สุดใน WNBA ในฤดูกาลนี้ จับคู่ match-up ดวลกันครับ เอริเกโอกุนบาวาเล่วันนี้จะได้ดวลกับซาบีนาโยเนสกูอีกครั้งในตำแหน่ง shooting guard ครับ โดยฤดูกาลนี้เอริเกโอกุนบาวาเล่ ยี่สิบสองจุดหก แต้มต่อเกมครับ ส่วนซาบีนาโยเนสกู สิบเก้าจุดหนึ่ง แต้มต่อเกม โดยเปอร์เซ็นต์ field goal ของซาบีนาโยเนสกูอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนเอริเกโอกุนบาวาเล่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ เทียบตัวผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านเป็นรองนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ทุกตำแหน่งครับ แล้วก็การเจอกันในเกมล่าสุดครับนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ก็นำแบบม้วนเดียวจบครับฝีมือสู้กันไม่ได้ครับ และในเกมนี้นิวยอร์กลิเบอร์ตี้ก็ยังคงเหนือชั้นกว่าครับ ถ้าในควอเตอร์ที่ สี่ ไม่เป็นการผ่อนแรงลงมาเองครับ น่าจะสามารถบุกมาเก็บชัยชนะเหนือดัลลัสวิงได้อีกครั้งเป็นตัวเลข สอง หลักยืนฝั่งนิวยอร์กลิเบอร์ตี้
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ